สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระวีวารศึกษาสำหรับผู้ใหญ่ในบทที่หนึ่งความหมายของความรัก The Meaning of Love จุดประสงค์ของบทเรียนครับ อย่างแรกให้ผู้เรียนมีความรู้และเข้าใจความหมายของความรักในพระคัมภีร์อย่างชัดเจน อย่างที่สองให้ผู้เรียนรักพระเจ้าและรักคนอื่นด้วยการกระทำอย่างเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวัน อย่างที่สามให้ผู้เรียนเสริมสร้างคริสตจักรให้มีสง่าราศีเพื่อเป็นแบบอย่างของความรักตามแบบพระเยซูคริสต์และเป็นความหวังในชุมชน สำหรับข้อพระคัมภีร์นะครับ เราจะใช้พระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดซึ่งบันทึกไว้ดังนี้ว่าท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักในความหมายของความรักนะครับตามปรัชญากรีกแล้วเนี่ยความรักถูกแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะครับได้แก่อย่างแรกอีรอสความรักแบบอีรอสหมายถึงความรักที่เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกที่มีความต้องการทางเพศเข้าไปร่วมด้วยจึงเป็นความรักความผูกพันของชายหญิงแบบทั่วไปอย่างที่สองความรักแบบฟิเลียหมายถึงความรักแบบมิตรภาพหรือกัลยาณมิตรเป็นความรักความปรารถนาดีกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และทำกิจกรรมร่วมกันเช่นเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนในชุมชนเป็นต้นอย่างที่สามความรักแบบสตอเก้หมายถึงความรักความเมตตาที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กส่วนใหญ่เป็นความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นความห่วงใยของพ่อแม่ต่อลูกหลานจึงมีความเมตตากรุณาและความปรารถนาดีอยู่ในความรักแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันและอย่างสุดท้ายความรักแบบอากาเป้หมายถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเป็นการเสียสละเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนชาวคริสต์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์มีความรักแบบนี้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงยอมตายเพื่อไถ่บาปของเราอากาเป้เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์มากกว่าสามร้อยครั้งเป็นความรักที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่มนุษย์ทุกคนที่เป็นคนผิดบาปความรักเช่นนี้จึงแตกต่างจากความรักทั้งสามแบบแรกอย่างสิ้นเชิงเป็นความรักที่ไม่จำกัดและเป็นความรักที่ไปถึงทุกคนบนโลกนี้และความรักในพระคัมภีร์ยังแบ่งออกเป็นหกแบบอย่างแรกก็คือความรักเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่อย่างที่สองพระเจ้าเป็นความรักและความรักของพระองค์ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์อย่างที่สามความรักต้องลงมือกระทำอย่างที่สี่ความรักต้องรักซึ่งกันและกันดังคำตรัสของพระเยซูคริสต์ที่บอกไว้ว่าถ้าเจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกันโลกจะรู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเราอย่างที่ห้าความรักเป็นผลของพระวิญญาณและอย่างสุดท้ายรักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ สำหรับในบทเรียนนี้กิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมตอบสนองและบทสรุป เราจะให้ผู้เรียนบอกนิยามหรือความหมายของความรักตามความเข้าใจของตนเองคนละหนึ่งอย่าง อย่างที่สองให้ผู้เรียนแบ่งปันประสบการณ์ในการเป็นพยานชีวิตในการที่จะรักและให้กำลังใจผู้อื่น อย่างที่สามให้ผู้เรียนแบ่งปันให้ฟังว่าเขามีใครเป็นต้นแบบของผู้ที่รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเขา อย่างที่สี่ให้ผู้เรียนแบ่งปันให้ฟังว่าเขามีใครเป็นต้นแบบของผู้ที่รักเพื่อนบ้านหรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในชุมชนเหมือนรักตนเองบ้าง และอย่างสุดท้ายให้ผู้เรียนสะท้อนว่าคริสตจักรของตนมีความรักแบบพระเยซูคริสต์หรือไม่ ถ้ามีแล้วเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีเพราะอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราจะนำความรักแบบพระเยซูคริสต์มาใช้เป็นแนวปฏิบัติได้ในคริสตจักรอย่างไร ขอให้เราใช้บทเรียนนี้เพื่อที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันในบทที่หนึ่งความหมายของความรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ